สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยฮานอยเป็นสูตรแยกสี่นอยจ้าวันที่สิบห้าเดือนหก หกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปของฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่สิบสี่จ้า นอยเฉพาะกิจจ้าจอยให้ศูนย์เก้าลูด ผลสรุปนอยเฉพาะกิจบนแปดสองสี่รูดไปเนาะจ้าสองตัวล่างออกสามเก้าสามเก้าจับคู่รูดไปเนาะจ้า เด่นเก้าลูดเก้ามาจ้าสายลูดสายวิ่งของเขาเขาเนาะจ้านอยเฉพาะกิจจ้าสามเก้าจ้าพิเศษห้าสี่ลูดจ้าผลจ้าศูนย์เจ็ดหกเจ็ดหกลุดไปเนาะจ้าสองตัวล่างออกหกสี่หกสี่เข้าตัวกับสี่หกเนาะจ้าได้เฮเด้อจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเด่นสี่ลูดสี่มาจ้าหกสี่น้อยพิเศษ ปกติศูนย์เก้าลูดผลสรุปน้อยปกติลูดไปเนาะจ้าเจ็ด หกสองสี่สองสี่ วี ไอ พี จ้า แปดเจ็ดลูดผลจ้าบนหนึ่งสี่หก ลูดไปเนาะจ้าสี่หกสองตัวล่างออก เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จับคู่เข่าตรงตรงเจ็ดศูนย์เน้นเน้นเด้อจ้าได้เฮเด้อจ้า เด่นเจ็ดลูดเจ็ดมาจ้าเจ็ดศูนย์น้อย วี ไอ พี ตรงตรงยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ติดตามแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่หน่วยวันที่สิบสี่เนาะจ้าเข่าสองหน่วยเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งของเฮาได้สามหน่วยเนาะจ้าหน่วยเฉพาะกิจสามเก้าจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันนี้นอยเฉพาะกิจจ้ะ นอยเฉพาะกิจวันนี้จอยให้ห้า กับสี่ลูดจ้าห้ามีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้ะ น้อยพิเศษวันนี้ สอง หนึ่งลูดจ้าคู่เด่นเนาะจ้าสองหนึ่งจ้า สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ปกติจ้า ศูนย์ เก้าลูดจ้าคู่เด่นศูนย์เก้าจ้าสำหรับปกติ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าจ้ะ วี ไอ พี เจ็ด หกลูดจ้า คู่เด่นเจ็ดหกเนาะจ้าสำหรับคู่เด่น วี ไอ พี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งจ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า เฉพาะกิจห้าเจ็ด แปดห้าแปด สี่แปด สี่เก้า สองห้า สองหก หนึ่งสี่หนึ่งสาม ศูนย์สาม ศูนย์สอง เก้าสอง เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ สำหรับแนวทางฮานอยมือนี่บ่มีกันเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเพราะว่าตัวเด่นตัวรูดจอยบ่ได้ชนกันเนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกรอบจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะบางครั้งเข้ามากบางวันเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า